และแล้ว เราก็มาถึงอ่าวดงตาล พาท่านผู้ชมมาเที่ยวอ่าวดงตาลกันครับผม อ่าวดงตาลอันลือชื่อนะครับ ตั้งแต่อดีตมาเลย พาท่านผู้ชมมาเที่ยวกันวันนี้รายการเที่ยวกับแจ็ค นะครับ มีความยินดีพาท่านผู้ชม มาชมเที่ยวอ่าวดงตาล เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับวันนี้ช่องรายการเที่ยวกับแจ็คจะพาท่านมาเที่ยวสถานที่ พักผ่อนตากอากาศในวันหยุดสุดสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับที่มีความสวยงามมีความสงบมีความเป็นส่วนตัว นั่นก็คืออ่าวดงตาลครับเดี๋ยวเราจอดรถแล้วจะไปชมด้วยกันนะครับ <laughs> เห็นต้นตาลเป็นทิวแบบนี้จะเป็นอื่นใดไปไม่ได้เลยนะครับนอกจากจะเป็นอ่าวดงตาลหนึ่งเดียวของเราครับผม จุดเด่นของอ่าวดงตาล นะครับจุดเด่นของอ่าวดงตาลที่นักท่องเที่ยวจะเห็นชัดเจนที่สุดก็คือ ทิวต้นตาลนะครับที่ปลูกไว้เรียงรายอย่างหนาแน่นจนกลายเป็นสัญลักษณ์ของชายหาดแห่งนี้กันเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้นะครับก็จะมีทิวสนกลุ่มใหญ่ที่ยังคอยให้ร่มเงาบริเวณใกล้ชายหาดอีกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปสำรวจบริเวณชายหาดกันนะครับพร้อมแล้วไปกันเลยตามมาครับ โดยที่ชายหาดที่โค้งและก็สวยงามนะครับมีความยาวกว่า 400 เมตรนี้หาดนี้ถือว่ามีความเงียบสงบอย่างสูงเลยทีเดียว โดยที่นักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบความสงบของการมาท่องเที่ยวทะเลนะครับต้องไม่พลาดในการที่จะต้องมาเที่ยวที่ชายหาดแห่งนี้กันนะครับ และนี่ก็คือ หมู่ทิวสนนะครับที่ให้ร่มเงาพร้อมสายลมโชยเย็นสบายน่านอนเล่นมากเลยทีเดียวนะครับ ที่ชายหาดแห่งนี้ก็จะมีกิจกรรมมากมายให้กับนักท่องเที่ยวนะครับอาทิเช่น วอลเลย์บอลชายหาดนะครับที่เราเห็นอยู่นี่ นะครับ ก็เป็นสนามวอลเลย์บอลชายหาด นะครับด้านหน้านี้ก็เป็นสนามกอล์ฟนะครับด้านหน้านี้ก็เป็นสนามกอล์ฟส่วนที่เห็นด้านหน้าขวามืออยู่ลิบๆนู้นนะครับหลังคาสีเขียวๆ เป็นอาคารชั้นเดียว นะครับก็ได้แก่สถานที่ที่จำหน่ายอาหาร นะครับ สถานที่จำหน่ายอาหารให้กับคุณนักท่องเที่ยวทั้งหลายได้อิ่มท้องกันนั่นเองครับ และจากจุดนี้ไปเราก็จะมาสำรวจลักษณะของชายหาดกันนะครับ เราจะเห็นได้ว่าพื้นที่ชายหาดยังค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ เด็กๆนะครับสามารถมาขุดคุ้ยเล่นทรายกันได้อย่างมีความสุขกันเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ นะครับ เราก็ดูชายหาดกันเห็นไหมครับ ชายหาดยังมีความสมบูรณ์กันอยู่นะครับ จากจุดตรงนี้ไปนะครับทำให้เรามองเห็นร้านอาหารและร้านกาแฟแฟรนไชส์นะครับ อันเลื่องชื่อ นะครับ ไว้ให้บริการกับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ นี่ ใครที่เป็นคอกาแฟ นะครับ คอกาแฟและก็เมนูไก่ อาหารไก่นะครับ อาหารที่เป็นไก่ประเภทไก่นะครับ เราก็ สามารถที่จองคิวกันได้เลย นอกจากนี้ก็ยังมีร้านค้าของสโมสรกอล์ฟกองเรือยุทธการไว้บริการด้วยเช่นกันนะครับ ตรงนี้นะครับหลังจากที่ ท่านทั้งหลายแวะทานอาหารและกาแฟแล้ว เราก็จะพาเดินเล่นชายหาดกันครับ ตอนนี้เราก็จะพากันเดินเล่นชายหาดนะครับ พากันเดินเล่นชายหาดกัน นี่ตรงจุดนี้ก็เป็นจุดกิจกรรมแล่นเรือใบนะครับสำหรับท่านที่มีความสนใจ นะครับ ในการเล่น เรือใบหรือฝึกการควบคุมเรือด้วยการชักใบนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ากับ นะครับ ติดต่อสอบถามกับทางสโมสร เรือใบได้เลยนะครับ สามารถติดต่อกับทางสโมสรเรือใบได้เลย ก็จะมีวิทยากร นะครับ ให้ความรู้เกี่ยวกับการ ที่จะควบคุมเรือใบนะครับ นี่เห็นฮะนี่ก็เป็นตัวอย่างของนักกีฬาเรือใบที่มาเรียนนะครับ ที่มาเข้าหลักสูตรมาเรียนกัน นะครับ กิจกรรมเรือใบ มีไว้บริการนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ตัวสโมสรนะครับ และแล้วเราก็มาถึงจุดถ่ายภาพที่เป็นแลนด์มาร์คของที่นี้ก็คือ อุทยานประวัติศาสตร์ของเรือของพ่อครับ เราก็มาสำรวจนะครับ หามุมสวยๆ นะครับ มาหามุมสวยๆไว้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกัน นะครับ ใครที่ชอบมุมไหน เราก็สามารถเลือก ถ่ายตามใจชอบเลยนะครับ แต่ว่า คงไม่ใช่บนเรือนะครับ เพราะว่าบนเรือห้ามนะครับ ก็ห้ามขึ้นนะครับ <laughs> นะครับ เราก็เลือกมุมสวยๆกันนะครับเลือกมุมสวยๆกันจะเป็น ด้านหน้าด้านหลังหรือจุดหัวเรือจุดนี้ก็ได้นะครับ ก็สามารถเลือกถ่ายกันในจุดที่เราต้องการนะครับ จุดที่เขาไม่อนุญาตเราก็อย่าขึ้นไปนะครับ นะครับตรงนี้ก็เป็นบริเวณวิวจากถ่ายจากทางด้านหัวเรือนี่นะครับจุดนี้เป็นจุดที่ผู้จัดทำรายการเลือกไว้นะครับหลังจากถ่ายทำรายการเสร็จก็คงจะมาขอเซลฟี่จุดนี้นี่แหละครับ <laughs> จุดนี้เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนะครับนิยมถ่ายกันมากนะครับ นิยมถ่ายกันมากเลย เมื่อมาถึงที่อ่าวดงตาลแล้วจะมาถ่ายรูปกัน นะครับก่อนที่เราจะ จากกันนะครับ ก็ขอ เก็บภาพท่าเทียบเรือกลางอ่าวที่นักท่องเที่ยวนิยมไปถ่ายภาพและเดินเลียบ นะครับแล้วก็ถนนเดินเลียบอ่าว ที่สวยงามมาให้ชมกันนะครับ ท่านผู้ชมนะครับหากแม้ว่าท่านผู้ชมชื่นชอบและก็มีความสุขกับวิดีโอนี้นะครับขอความกรุณาช่วยกันกด Subscribe หรือกดติดตามหรือกดรูปกระดิ่ง นะครับให้กับทางช่องด้วยหรือว่ากดแชร์กดไลค์ให้กับทางรายการด้วยจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเดี๋ยวโอกาสหน้านะครับเราก็จะ ได้มีกำลังใจในการ จัดหาหรือว่าถ่ายทำรายการดีๆมานำเสนอกับท่านผู้ชมอีกนะครับขอท่านผู้ชมทั้งหลายได้โปรดช่วยกดติดตามด้วยนะครับก่อนจากกันขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีเงินใช้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับครับสวัสดีครับผม